สวัสดีครับเอ่อตอนนี้ผมก็กิน ผัดฉ่ากุ้ง กับกาแฟเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆร้านนะ ต้องการคาเฟ่ฮะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีฮะ อันนี้เราเราอยู่ในซุ้มชั้นชั้นลอยด้านบนเนี่ย ก็ต้องรอให้ผมกินอิ่มก่อนนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพาชมร้านนะ เป็นการรีวิวคร่าวๆนะ นี่จากด้านบนนะ ก็ติดกับริมแม่น้ำแควทางนี้นะ บรรยากาศโดยรวมก็ร่มรื่นนะ อ๋อชั้นล่างก็มีนะแต่ ควรจะมาตอนเย็นนะ เพราะอากาศมันจะร้อนนะ ก็เป็นเป็นแพ ก็นั่งได้นะตรงนี้ บรรยากาศร่มรื่นมากนะเป็นธรรมชาติอยู่ติดริมน้ำ ก็เดี๋ยว พาชมด้านล่างตรงห้องแอร์ เขาจะมีคาเฟ่ด้านล่าง อันนี้ผมก็มาเป็นครั้งแรกนะ รสชาติอาหารเขาก็อร่อยดีฮะ ผัดขี้เมากุ้งฮะ แล้วก็สั่ง คาราเมลมัชชิโต้มา ก็คือกินข้าวกาแฟหลักร้อยแต่วิวนี้ก็น่าจะหลักล้านเลย ใช้ได้ อันนี้มุมทางด้านซ้ายกาบซ้ายของร้าน ก็มีมุมถ่ายรูปหลายจุดเหมือนกันนะ นี่ครับ อันนี้มุมด้านล่าง อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาพาลงไป ที่จอดรถก็อยู่ทางหน้าร้านนะ เดี๋ยวผมพาลงไปดูคาเฟ่ด้านล่าง ข้างล่างเขาจะเป็นบรรยากาศแบบอ่าติดแอร์เย็นๆหน่อย ก็ถ้าเป็น วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอ่ะ ก็น่าจะมีลูกค้ามาใช้บริการเยอะเลย ก็เดี๋ยวเข้าไปชมในร้าน ผมกินจากข้างบนมาเรียบร้อย นี่นะประตูเขาเป็นเลื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านนะ ผมสั่งอาหารกินจากด้านบนแล้ว วันนี้ก็คนเยอะนะ ข้างในก็จะติดแอร์เย็นนะ เย็นฉ่ำเลย เดี๋ยวพาไปดูมุมด้านนอกนะ ถ้าตอนเที่ยงๆก็นั่งในนี้จะเย็นกว่า อันนี้ก็เป็นมุมตรงแพ แต่เที่ยงๆก็นั่งในร้านติดแอร์ดีกว่าเยอะครับ เนี่ยครับ เนี่ยบรรยากาศ อ่าเดี๋ยวเดินเดินไปดูตรงแพ ถ้ามาตอนเย็นนะถึงจะนั่งตรงนี้ได้ฮะ ก็บรรยากาศชิวๆฮะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าผ่านมาแถวนี้ก็ แวะมาทานกันได้นะครับอ่าที่จังหวัดกาญจนบุรีฮะชื่อร้านต้องการคาเฟ่ เนี่ย เขามีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่ฮะ โอ้บรรยากาศได้เลยอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนซุ้มเอสกิโมอ่ะ นี่ก็มี แพนะครับกำลังล่องอยู่อะ บรรยากาศเยี่ยมมากด้านซ้ายก็เป็นมีสะพานนะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูป้ายหน้าร้านนะ ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะ ถ้ามาตอนเย็นก็น่าจะนั่งกินชิวอ่ะเนี่ย ตอนนี้แดดมันร้อนนะ ไว้มาใหม่อีกทีน่าจะเป็น ช่วงเย็นๆหรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ พาครอบครัวมามาเที่ยวที่ร้านได้ อาหารเขาอร่อยอะ ด้านซ้ายก็น่าจะเป็นห้องน้ำมุมนี้ แต่มุมนี้ห้องน้ำนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับสวนน้ำตกนะ ด้านหน้าร้าน ออกบรรยากาศเป็นธรรมชาติมากนะมุมนี้ก็ หลังจากกินข้าวก็มาถ่ายรูปได้ตรงนี้ เนี่ยชิวๆมีสวนเล็กๆเป็นน้ำตกเล็กๆหน้าร้าน บรรยากาศร่มรื่นนะ ก็ถ้าใครผ่านมาแถว ร้านต้องการคาเฟ่กาญจนบุรีก็ แวะมาทานกันได้นะครับ จากช่อง Mana EV นะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนหม้อแปลงฟูไลท์ใช้ดีใช้ทนใช้นานนานเกินคุ้มครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเคครับ